I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on the gas, never stop.
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางสล็อตกันอีกเช่นเคยนะคุณผู้ชม วันนี้เรามาอยู่ในเกมสล็อต PUBG นะครับผมของค่าย PG คุณผู้ชม เกม PUBG ไม่ได้จัดนานก็เข้ามาจัดกันอีกสักรอบสักหน่อยคุณผู้ชมกับทุน300 บาทครับผมนะขออนุญาตเริ่ม bet ไปที่30 บาทก่อนเลยคุณผู้ชมเอาสุดไม่เอาทรง10หมุนไปให้มันจบๆไปวัดสุดไปคุณผู้ชม แล้วปืนไม่ยิงแล้วปืนไม่ยิงเลย แล้วปืนไม่ยิงเพิ่งยิงไป9 บาทมา bet 30แล้วเพื่อนถามจริงแล้ว2หมุนอ้าวจะเจ๊ง แล้วจะเจ๊งจริง scatter ช่วยชีวิตคุณผู้ชมมาแล้ว8หมุน จะช่วยชีวิตนี้จะทำให้ชีวิตแย่ลงมาดูกันคุณผู้ชมมันจะแย่ลงหรือมันจะดีขึ้นชีวิตนี้ เอาหน่อยลูก เอาหน่อยไหลยาวๆไปสวยๆแล้วมีไว้ยังได้อยู่ แล้ว10แถวแรกทั้งทุกตัวถามจริงครับก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องแนวทางสล็อตของเราด้วยคุณผู้ชมแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามแฟนเพจ Facebook นะครับผมจานชายสล็อตนะจ๊ะคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดกิจกรรมใหม่ๆแล้วก็ คลิปใหม่ๆนะครับผม และเหลือ4หมุนแล้วป่ะคุณผู้ชม โอ้โห แตกไงนะเพื่อน เอาหน่อยเอาหน่อยลูก ถามจริงเชียร์ไม่ขึ้นว่ะคุณผู้ชม ได้อยู่แถวแรกก็หมดแล้ว โหเพื่อนมันแตกน้อยเกินดิคุณผู้ชม น้อยจัดเลยเนี่ย ไปสวยๆไปสวยๆไปยาวๆไหลยาวๆงามๆเต็มหน้าไปหนึ่งดอกแล้วไปต่อสวยๆเอาหน่อย ลั่นมาที่ 2,851 บาทดอกเมื่อกี้คุณผู้ชมถือว่าเฟี้ยวกลับมาแล้วครับผม comeback แล้วเขา comeback ว่ะ เอาหน่อยปึ๊บ ไหล น้อยจัดเพื่อนแตกน้อยจัดแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าต่อชีวิตไปคุณผู้ชมลั่นมาที่ 3,862 บาทครับผมจากต้นเกมที่เราเหงาจัด ปรับ bet ไปคุณผู้ชม ไปสัก50ก่อนอย่างเชิง อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทรงไม่ค่อยดีคุณผู้ชมวันนี้ งาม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 160ปั๊บปั๊บโอ้ว้าว ว้าวเป็นส่วนมากนะคุณผู้ชมวันนี้ ไม่เข้าเลยว่ะคุณผู้ชม เอาหน่อยปึ๊บไปสวยๆงามๆไปเพื่อนไป ไหลยาวๆ เอาหน่อยต่อสวยๆงามๆไปเอาสวยๆไป ไหล อย่างเงี้ยชอบอย่างเงี้ยชอบเลย ลั่นมาที่ 1,132 บาทครับผมเฟี้ยวเฟี้ยวไป เฟี้ยวเฟี้ยวไป ปึ๊บ สวยๆ5 บาทถามจริงคือป่ะ ไป bet 100ดูคุณผู้ชม เขาจะสุดหรือเปล่า bet 100หรือยังไง ซูมไปนี้แล้วตัวแพงเป็นไว ไปเพื่อนแถวแรกออกหมด ต่อหน่อยสวยๆแล้วไปต่อเอาหน่อย ยังได้อยู่ยังได้อยู่พอมีเคช่วยชีวิตไว้ไปแล้วแถวแรกออกหมด งามจัดงามจัดไหลยาวๆยาวๆแต่แตกน้อยคุณผู้ชมแตกน้อยแต่มันแตกอยู่ก็ยังดี ไป ไหลยาวๆเพื่อนสวยๆไปต่อเคงามปึ๊บ หยุดยั้งไว้ที่ 4,220 บาทคุณผู้ชม หลายครั้งนี้สล็อตพับจีก็มาดีเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเป็นเล่นไป เป็นหน้าสวยๆก็ให้มีให้เห็น แต่ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่เลยคุณผู้ชม ปึ๊บงามๆ เอาหน่อยลูกปึ๊บสวยๆ ปั๊บดีแล้ว ต่อ ยังได้อยู่ ปืนยิงดีคุณผู้ชมปืนยิงดีมากรอบมันมาแล้วดิรอบมันติดแล้วดิต้นเกมไม่ค่อยเอาอะไรแต่หลังเกมนี่สุดจัดคุณผู้ชมไป ต่อลูก ลั่นมาที่ 4,675 บาทเฟี้ยวจัดคุณผู้ชมและเล่นตอนบ่ายโมงนะครับผมนะสำหรับใครที่สงสัยนะ สำหรับเว็บไซต์ที่เล่นก็อยู่ใต้คลิปนะครับคุณผู้ชม เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย ถูกใจเว็บไหนเล่นเว็บนั้นครับผมเต็มหน้าไปหนึ่งดอกคุณผู้ชมสวยๆเต็มหน้าจริงๆเมื่อกี้ทุกตัวแตกหมด งามๆไหลต่อสวยๆไปยังได้อยู่ยังไม่หยุดยั้งยังไม่หยุดยั้งอย่างนี้ไปไหล สวยๆสวยๆ ยาวๆยิงไม่หยุด แล้วยิงแบบไม่ reload อ่ะเอาดิเพื่อน ลั่นมาที่ ยาฮู 8,440 บาทครับผม เอาว่ะกับทุน300วันนี้คุณผู้ชมใครจะอยู่ก็อยู่แอดไม่อยู่แน่นอนอ่ะ กว่าจะแตกกว่าจะแตก กว่าจะแตกเกือบเจ๊งคุณผู้ชมก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำเล่นตามนะสำหรับทุน300วันนี้ก็ลั่นมา 21,136 บาทถ้วนครับผมนะคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วนะจ้าบ๊ายบายจ้า